สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดัมซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พามาดูรถแม็คโครนะครับลอกนา Kobelco sk140 Super X นะครับ แหม่ส่วนรถดั้มนี่ก็ ใหม่ครับผมโดมิเนเตอร์นะครับ HINO ตัวใหม่ยาง825ครับ โอ้ เป็นงานลอกนาครับผม ก็ถือว่าลอกนาอยู่นะ ก็ส่งสัญญาณแต่เรียบร้อยครับ เต็มแล้วครับผม ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปมาโดยตลอดนะครับ SK 140 LC ครับ Super X นะครับ ทำการขุดลอกนาครับผม ลอกนานี่ก็ลอกนาพอสมควรอยู่นะครับลอกลึกอยู่นะครับ ก็จ้วงเอาตักสบายๆครับผม เที่ยวต่อไปครับฟูโซมิตซูบิชินะครับ โอ้คันนี้นี่ดำยางเก้าครับพี่หลงนะครับพี่หลง รถดำก็วิ่งระยะทางไม่ไกลครับ อยู่ที่ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับวิ่งเข้าในหมู่บ้านครับใกล้ๆนะครับ ทีมงานนี้นี่รถดั้มวิ่งร่วมนี่เยอะมากครับนี่ เป็น10นะครับขนาดวิ่งระยะทางใกล้ๆนะครับ โอ้ลอกนาแบบนี้ลึกๆแบบนี้นี่ ตักสบายครับนี่ จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ พื้นที่แถวนี้นี่เป็นพื้นที่ราบสูงนะครับ สงสัยเจ้าของนาอยากต้องการให้พื้นที่นาต่ำนะครับ เพื่อจะได้ทำนาข้าวให้อยู่น้ำนะครับผม ถ้าพื้นที่สูงนี่น้ำไม่ค่อยอยู่ครับ นู่นแหละครับไหลลงไป แปลงไหนที่ต่ำๆนี่น้ำไปอยู่นั่นหมดครับผม แปลงไหนที่สูงนี่ ทำนาข้าวไม่ค่อยสวยนะครับ แมคโครคันนี้ก็สภาพถือว่าสวยครับผม เจ้า Super X นะครับ แม่อยากถ่ายรุ่น 11 อยู่นะครับผมแต่ว่า แถวนี้นี่ยังไม่มีเท่าแก่ออกมาใหม่นะครับ <laughs> ยังมีแค่รุ่น 8 นะครับ รุ่น 10 ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับรุ่น 10 นี่จะเป็นตัว 200 นะครับ ส่วนมากนะครับ ก็ถ่าย Super X 140 LC รุ่น 8 กันไปก่อนครับผม ถ้ามีโอกาส ถ่ายรุ่น 11 นี่ถ้าแถวนี้มีนี่ก็จะถ่ายให้รับชมนะครับอ่ะเต็มเรียบร้อยครับผม โอ้ก็ใส่ดินนี่พอประมาณนะครับเป็นงานเที่ยวนะครับผม ก็ใส่พอดีพอดีครับ โอ้ อ่ะมาดูกันต่อครับผม โอ้ รถหล่อๆยังไม่มาครับรถใหม่ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมานับดูว่างานเที่ยวนี้ จะใส่กี่ตักกันนะครับ ไปแล้วครับ1ตักครับผม ตักที่2นะครับมาดูทีมนี้ครับว่างานเที่ยวนี่วิ่งแถวนี้นี่ ใส่เยอะไหมนะครับ3ตักครับผม ตักที่4ครับเป็นดินทรายครับดินนี่หน้าดินนี่สวยนะครับ สีแดงสีนี่สวยงามครับดินทรายแบบนี้นะครับ ตักที่5ตักแบบอุ้มๆเลยครับนี่ ปุงกี140ครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะ 0.6 นะครับ 0.6 คิวนะครับ ตักที่6นะครับ ตักที่7นะครับผม น่าจะอยู่ประมาณที่8ตักนะครับ อยู่ที่8ตักครับผม เป็นวิ่งงานเที่ยวนะครับ เที่ยวต่อไปครับ โอ้ส่วนมากนี่แถวนี้นี่ก็จะเล่นแต่ ฮีโน่กับอิซูซุนะครับ ฟูโซนี่มีไม่กี่คันครับมิตซูนะครับ มิตซูบิชินะครับ แมคโครก็เสริมหล่อนิดนึงครับ ใส่กระจกนาซาเสริมหล่อนะครับ แต่งแบบเรียบๆครับ โอ้อิซูซุมาแล้วครับเจ้า240ครับ รับชมกันไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นงานตักลอกหน้าดินนะครับลอกหน้า อ่ะเต็มเรียบร้อยครับ ส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ